สวัสดีนะครับ ผมพ่อโจครับ จากช่อง FAH NAM Family ครับ วันนี้เป็นครั้งที่สามนะครับ ที่ผมจะมาแชร์เทคนิคการฝึกวาดภาพด้วยสีน้ำ วันนี้เราจะฝึกวาดภาพอะไรกัน เดี๋ยวต้องติดตามรับชมครับ แต่ก่อนอื่นมีข่าวดีจะแจ้งให้เพื่อนๆนะครับ ก็คือว่าช่อง FAH NAM Family ของเราวันนี้เราได้รับสิ่งนี้ครับ นี่คือรหัส Activate นะครับ สำหรับ Google AdSense เพื่อเป็นการการันตีว่าช่อง FAH NAM Family ของเรานะครับ ได้รับการอนุมัติในการสร้างรายได้ทาง YouTube อย่างเป็นทางการ ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจที่เพื่อนๆให้กับพวกเราเสมอนะครับ เช่นเคยครับ ถ้าหากชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ของพวกเราอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจและอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทุกครั้งที่เราลงคลิปใหม่ๆนะครับ ส่วนวันนี้เราจะมาฝึกวาดอะไรไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ
สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะแชร์เทคนิควิธีการฝึกวาดภาพดอกไม้ง่ายๆด้วยสีน้ำนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปวาดภาพดอกไม้ เราจะมาฝึกความชำนาญสร้างความคุ้นเคยในการใช้พู่กันนะครับ ในขั้นตอนนี้ ผมจะ ฝึกการวาด ใบไม้ด้วยพู่กัน โดยลักษณะของใบไม้ที่ใช้ในการฝึกวาดนะครับ ก็จะเป็นใบที่มีลักษณะปลายแหลมทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับ ขั้นตอนก็คือว่าเมื่อเราจุ่มสีมาแล้ว เราก็จะใช้ปลายแหลมของพู่กันนะครับ แตะลงที่กระดาษ และกดลงเล็กน้อยเพื่อให้เนื้อสีที่อยู่บริเวณ ตัวพู่กันสัมผัสกับผิวกระดาษ จากนั้นเราก็ยกขึ้นเพื่อให้ปลายด้านล่างนั้นแหลมไปด้วยกัน ต่อมาก็จะฝึกการควบคุมน้ำหนักมือด้วยพู่กันนะครับ เพื่อจะสร้าง น้ำหนักของเส้นให้มีความเข้มความอ่อน เป็นลักษณะของเกลียวคลื่น หรือว่าจะเป็นลักษณะของ กิ่งไม้ที่ อ่อนช้อยไปตามทิศทางนะครับ ทดลองฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ให้มือเรา ชำนาญและคุ้นเคยกับการลงน้ำหนักการผ่อนแรง เพื่อให้เส้นที่เกิดขึ้นนั้นมีมิติ เราอาจจะลองเปลี่ยนจากสีเขียวมาเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินดูนะครับ ก็จะเกิดเป็น ริ้วคลื่น เราก็สามารถใช้เทคนิคแบบนี้นะครับ ในการฝึกวาดภาพเป็นท้องน้ำ หรือเป็นผิวน้ำอะไรก็แล้วแต่การจินตนาการของเรานะครับ คราวนี้ผมจะลองเปลี่ยนสีดูบ้างนะครับ แต่ยังคงใช้เทคนิควิธีการวาดแบบเดิม ก็คือ แตะปลายด้านหนึ่งไว้นะครับ แล้วก็กดพู่กันลงเพื่อให้เนื้อสีบริเวณพู่กันนั้นสัมผัสกับผิวกระดาษ ลากสักเล็กน้อยแล้วก็ยกขึ้น เราก็จะได้ใบไม้ที่มีลักษณะ ปลายแหลมทั้งสองด้าน จากนั้น ทดลองฝึกประกอบใบไม้เหล่านั้นรวมเป็นช่อ เราก็อาจจะได้ลักษณะของดอกไม้ บางชนิดขึ้นมานะครับ จะสังเกตว่า เทคนิควิธีการเหมือนกัน แต่ถ้าเราเปลี่ยนสีที่ใช้ ทิศทาง ตำแหน่งของเส้นที่เราวาดลงไป เราก็จะสามารถได้ภาพที่สวยงามแตกต่างกันออกไปนะครับ ทดลองฝึกไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะลองเปลี่ยนสี อาจจะลองผสมสีเข้าไปนะครับ ในขณะที่ สีแรกยังไม่แห้งดี เราก็ใช้สีอื่นที่เราต้องการ ผสมป้ายลงไปด้วยกัน ก็จะเกิดการผสมสี บนผิวกระดาษ คราวนี้ผมจะลองเปลี่ยนพู่กันดูบ้างนะครับ แต่ยังคงใช้วิธีการฝึกวาดการผ่อนน้ำหนักมือ เบาเข้ม อันนี้ก็จะเป็นพู่กันเบอร์ศูนย์เลยนะครับ เบอร์ศูนย์หรือเบอร์หนึ่ง เล็กมากๆ เพื่อใช้ในการวาดบริเวณที่เป็นจุดเล็กๆของภาพนะครับ ฝึกวาดเส้นด้วยพู่กัน ให้เกิดความคุ้นเคย ทดลองฝึกวาดไปเรื่อยๆนะครับ เปลี่ยนสีบ้าง ลองปาดดู ลองใช้วาดเส้นโค้ง ความต่อเนื่องของเส้น จนเรารู้สึกว่า เริ่มชำนาญ เริ่มจับทิศทาง หรือว่าจับน้ำหนัก ของเส้นได้แล้ว เราก็จะไปสู่ขั้นตอนต่อไปในการประกอบเป็นรูปภาพขึ้นมา เมื่อเราเริ่มชำนาญกับการลงน้ำหนักเส้น ด้วยพู่กันแล้วนะครับ คราวนี้ เราจะลองประกอบ เส้นเหล่านั้นให้เป็นดอกไม้เป็นช่อดอกไม้เล็กๆนะครับ โดยวิธีการก็ไม่ยากครับ เส้นแต่ละเส้นก็เปรียบเหมือนกลีบดอกแต่ละกลีบนะครับ ที่มาบรรจบกันในด้านล่าง เราก็สามารถผสมสีเพิ่มเติมเข้าไปในขณะที่สียังไม่แห้ง เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับดอกไม้ของเรา จากนั้นเราก็ใช้พู่กันเบอร์เล็ก วาดเป็นกิ่งก้านเล็กๆนะครับ เชื่อมต่อระหว่างดอกแต่ละดอก เราอาจจะเพิ่มความสวยงามด้วยการใส่สีที่มีน้ำหนักเข้มอ่อน เพื่อให้ภาพเกิดมีมิตินะครับ เราอาจจะเติม ใบเข้าไปเล็กน้อยนะครับ ก็เป็นลักษณะของการปาดพู่กัน เป็นเส้นใบเล็กๆ โดยที่ใช้วิธีการผ่อนน้ำหนักมือนะครับ ต่อไปเราจะทดลองวาดดอกไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ ลักษณะคล้ายๆต้น Bird of Paradise นะครับ ก็จะเป็นการใช้ สีเขียววาดมาเป็นในส่วนของใบก่อน เห็นไหมครับ ปาด แตะปลายพู่กันลงไปแล้วก็กดลงแล้วก็ลาก ลงมา ตามทิศทางของรูปทรง ที่เราต้องการ จากนั้นเราก็ใช้สีของดอกเข้ามาเพิ่มเติม ในที่นี้ผมใช้เป็นสีเหลืองนะครับ สังเกตว่าวิธีการวาดก็เช่นเดียวกัน ก็คือใช้ปลาย แตะแล้วก็ลากลงมา ในทิศทางตามที่เราต้องการ มีการผสมสีในขณะที่สีเดิมยังไม่แห้งนะครับ เพื่อ ให้สีเดิมและสีใหม่ที่ใส่เข้าไปเนี่ยผสมกันบนผิวกระดาษเลย ต่อไปจะทดลองวาดดอกไม้อีกลักษณะหนึ่งนะครับ ก็คือมีกลีบดอกค่อนข้างใหญ่แล้วก็ ซ้อนทับกันอยู่ เล็กน้อยนะครับในแต่ละกลีบดอก ขั้นตอนผมก็จะวาดภาพรวมทั้งหมดของดอกด้วยสีที่อ่อนก่อน จากนั้นก็จะใช้สีที่เข้มกว่านะครับ ผสมเข้าไปในขณะที่สีเดิมยังไม่แห้ง คุณสมบัติแบบนี้ของสีน้ำก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับ คือการที่สีเนี่ยไหลเชื่อมเข้าหากัน ด้วยน้ำเป็นตัวประสาน จากนั้นก็วาดในส่วนของใบไม้ทั้งด้านบนและด้านล่าง